สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณหรือว่าปุ่ม Super Thanks เข้ามาให้นะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยมให้กับทางช่องเลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้ค่ะ เรามาส่องสังเกตกันหน่อยว่า ความหล่อของนนกุลเป็นเหตุสังเกตได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ด้อมจีนเถียงกันสนั่นเลยนะคะ ว่าคุณนนกุลน่ะ ความหล่อแบบนี้เหมือนคนจีน หรือว่าเกาหลีกันแน่ เออ แล้วแฟนๆชาวไทยคิดว่าไงว่าคุณนนกุลน่ะ เขาหล่อเหมือนคนประเภทประเทศไหน ถ้าให้คนไทยตอบก็ต้องบอกก็หล่อเหมือนคนไทยนี่แหละ เออ เนอะ แต่ละประเทศก็ต้องเข้าข้างตัวเองใช่ป่ะ นะคะ อย่างในคลิปนี้นะคะ แม่จีนเขาเถียงกันสนั่นเลยค่ะ เขาเปิดกระทู้ขึ้นมาว่า นักแสดงคนนี้หล่อมากๆเลย หน้าไม่เหมือนคนไทยเลยนะ อ่า แสดงว่าเขารู้ว่าคุณนนกุลเป็นคนไทย แต่ว่ามันไม่เหมือนคนไทยตามที่เขาเข้าใจไง เออ นะคะ คราวนี้ต้องบอกก่อนว่าคนจีนน่ะมาเที่ยวเมืองไทยเยอะแยะ อย่างน้อยต้องเคยมาสักครั้งหนึ่งอย่างน้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าโดยทั่วไปอ่ะ เขาบอกกันเลยนะ จากที่เอดูดูมานะ เขาบอกคนไทยหน้าตาดีนะ แล้วก็ดาราในวงการอ่ะ ก็คือเขาก็ดูซีรีส์ไทยเยอะเนอะ เขาบอกดาราไทยอ่ะ ที่หล่อๆอ่ะ ส่วนมากก็มีเชื้อจีนทั้งนั้นล่ะ เออ เขาใช้คำนี้นะ ก็ไม่รู้เขาอวยตัวเองป่ะนะ แต่ก็มีไม่น้อยเสียงที่บอกมาว่า ฉันว่าคุณนนกุลหน้าเหมือนเกาหลีมากกว่านะ เออ ก็มีนะ ประมาณว่าในโพสต์นี้นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าก็หน้าเหมือนคนจีนนั่นล่ะ แต่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็บอกว่าหน้าเหมือนคนเกาหลีซะมากกว่า นะ แต่ถ้าให้เอดูเหรอ คุณนนกุลน่ะ หน้าเขาเหมือนคนจีนนั่นล่ะ คนจีนหน้าตาดีนะ ต้องบอกก่อน ถ้าให้เทียบกันระหว่างดาราจีนกับดาราเกาหลี หรือว่าคนจีนทั่วไปก็ได้กับคนเกาหลีทั่วไปอ่ะ ต้องบอกเลยนะ คนจีนน่ะ เอาจริงๆนะ อย่าติ่งเกาหลีอย่ามาถล่มนะ คนจีนหน้าตาดีกว่า คนเกาหลีอ่ะ แต่คนเกาหลีเขาดีตรงที่รูปร่างเนาะ แต่คนจีนก็รูปร่างดีนะ แต่ว่าสไตล์ดาราที่ชอบของคนจีนส่วนมากเขาจะชอบแบบเพรียวบางผอมแห้งเหมือนในการ์ตูนตาหวานน่ะ การ์ตูนตาหวาน เอ่อ ใครเกิดทันบ้างคะ เอก็เกิดไม่ค่อยทันนะ แต่ก็พอรู้อีกแล้ว <chuckles> การ์ตูนตาหวานจะเป็นการ์ตูนสมัยก่อนเลยนะ ที่ชอบวาด ผู้ชายหน้าแหลมๆ ตาโตๆ ผู้หญิงก็ตาหวานเจี๊ยบ ตาโตๆ เหมือนไข่ห่าน อะไรอย่างนั้นน่ะ เออ การ์ตูน การ์ตูนสมัยแบบ โอ้โห คำสาปฟาโรห์ อะไรอย่างเงี้ย เอก็เกิดไม่ทันเหมือนกันนะ น่ะ น่ะ เกิดไม่ทันจริงๆ แต่ก็คือพอได้ทันอยู่บ้าง เออ ใครเคยอ่านป่ะคำสาปฟาโรห์ ไม่รู้สินะ ตามความเห็นของเอเองนะ เขานิยมดาราจีนที่หน้าสไตล์เหมือนการ์ตูนตาหวานน่ะ หน้าเหมือนโขกออกมาจากการ์ตูนน่ะ เหมือนคนธรรมดาในโลกชีวิตจริงมันหาได้ยากที่จะหน้าตาอะไรทำนองนั้นน่ะ สูงยาวเข่าดี แต่จะเป็นแนวผอมบางเหมือน เหมือนตุ๊กตากระดาษ เอ๊ะ อีกแล้วนะแอด อะไรการ์ตูนตาหวาน ตุ๊กตากระดาษ มันคืออะไร เกิดไม่ทันใช่ไหมคะ คือสมัยก่อน โอ๊ย อย่าให้เออธิบายเลย เดี๋ยวก็บอกอายุเนาะ เอาเป็นว่าอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เด็กรุ่นใหม่เกิดไม่ทันก็ ก็เอาอย่างนั้นแหละ ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจอยู่เนาะ มันจะต่างกับพระเอกเกาหลีอะ ซีรีส์เกาหลีอะ เขาสูงเหมือนกัน แต่เขาจะดู ยังไง มีมัสเซิลอะ มีกล้าม มีอะไร คนจีนก็มีกล้าม แต่จะ มันจะดูผอมบางกว่า มันจะเพรียวอะ แต่ของเกาหลีเขาจะดูแบบ ชายแท้ๆอะ เออ ก็แปลกนะ คนเกาหลีนี่ต้องขอนิดนึงนะ สไตล์เกาหลีกับจีนนี่จะต่างกันนิดนึงนะ เพราะว่าสไตล์ซีรีส์เกาหลีอะ ผู้ชายเขาคือแมนก็คือแมนแท้ๆเลยนะ อย่างของจีนเขาจะมีมุมอ่อนหวานกุ๊กกิ๊กอะไรแบบ เพราะว่าถ้าไปดูจริงๆในโซเชียลจีนน่ะ เขานิยมซีรีส์วายอะไรพวกนี้เยอะนะ บิลกินพีพีนี่คู่จิ้นระดับประเทศ ประเทศไทยก็ใช่ประเทศจีนก็ไม่แพ้นะ คนจีนชอบบิลกินคู่นี้มากๆ บิลกินพีพีอ่ะ เออ ถึงแม้ว่ารัฐบาลเขาจะสั่งห้ามเนอะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในสื่อโซเชียลมันห้ามกันยากอ่ะ เขานิยมกันมากนะ โอ้ย แล้วแบบของเขานี่สื่อโซเชียลเขาถึงพริกถึงขิงนะ ต้องบอกก่อนเลย เออ คราวนี้กลับมาเรื่องคุณนนกุลต่อ ให้แอดมองเหรอ แอดมองว่าคุณนนกุลน่ะหน้าเหมือนคนจีนนั่นแหละ แต่การแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย อย่างในคลิปเนี้ย ตอนที่ไปเล่นหนังจีนน่ะ เขาจะทาปากให้แดงๆอย่างเงี้ย มันจะเหมือนสไตล์เกาหลี เออ นะ ก็จะเป็นอย่างนั้น ให้ความเห็นว่าอย่างนั้นซะมากกว่า คราวนี้คนจีนน่ะ เขาอวยคนไทยกันเยอะนะคะ เขาบอกว่าคนไทยอ่ะหน้าตาดี ส่วนมากอาจจะหน้าตาดี โดยเฉพาะเพราะว่าคนไทยอ่ะมีเชื้อจีนเยอะมาก คราวนี้เอจะเพิ่ม ถ้าใครอยากรู้นะ ก็ประดับไว้เป็นความรู้ละกัน เขาชอบเรียกว่า คนไทยเชื้อสายจีนหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าลูกครึ่ง ถ้าแปลกันง่ายๆก็คือลูกครึ่ง แต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่เชิงว่าเป็นลูกครึ่งเนอะ ลูกครึ่งมันต้องแบบครึ่งไทยครึ่งจีน คือเป็นคนแม่เป็นคนไทยแท้ แล้วคุณพ่อก็เป็นคนจีนแท้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ แต่จริงๆของเราออกแนวแบบเชื้อสายจีน นั่นหมายความว่ามีเชื้อจีนเต็มๆเลย แต่ว่ามาเกิดที่ไทย ถ้าให้ ถ้าให้เอนิยามจะเป็นแบบนี้ซะมากกว่านะ แต่คนจีนน่ะเขาจะเรียกลูกครึ่งว่า ฮุ่นเซี่ยนะคะ ฮุ่นเซี่ยก็แปลว่าลูกครึ่ง เขาจะบอกว่าคุณนนกุลน่ะเป็นลูกครึ่ง ซึ่งจริงๆก็มีคนมาอธิบายนะว่าคุณนนกุลไม่ใช่ลูกครึ่งนะ ไม่ใช่ลูกครึ่งจีนไทยนะ เขาเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีเชื้อสายจีน นี่แฟนจีนนี่เขาติดตามคุณนนกุลอย่างใกล้ชิดนะ เขาบอกว่าเคยฟังสัมภาษณ์คุณแม่ของคุณนนกุลใน ไอ จี หรือว่าคุณนนกุลให้สัมภาษณ์เองนะ อันนี้ แต่ แต่ที่เขาเขียนนะ แต่ที่เอเคยเห็นนะ คุณนนกุลเขาบอกเอง แต่ว่าอันนี้เขาบอกคุณแม่คุณนนกุลบอก บอกว่าคุณแม่เกิดในไทย คุณแม่ของคุณนนกุลนะ เกิดในไทย แต่คุณตาคุณยายอ่ะ ทั้งคู่อ่ะมาจากประเทศจีน เพราะฉะนั้นคุณแม่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนคุณพ่อของคุณนนกุลน่ะ มีแซ่ แซ่ถังนะคะ ส่วนพี่สาวคุณนนกุลน่ะ ก็มีชื่อจีน คือพี่น้องทุกคนน่ะ รวมถึงคุณนนกุลด้วยมีชื่อจีนหมด อย่างพี่สาวชื่อ ชื่อจีนนะ คือถังสุยเอ๋อ นะคะ ถังสุยเอ๋อ สุยคำนี้แปลว่าน้ำนะคะ เออ ก็แปลว่าเด็กอะไรอย่างเงี้ย ก็สุยเอ๋อ สุยเอ๋อ อะไร ไม่ได้แปลว่าเด็กหรอก ก็ส่วนมากคนจีนเขาจะชอบสร้อยคำนี้ให้มันดูแบบหวานๆ น่ารักน่ารัก จิ้มลิ้มอะไรอย่างเงี้ย พี่สาวชื่อจีนว่าถังสุยเอ๋อ ส่วนน้องสาวชื่อว่าถังกัว อืม กัวนี่แปลว่าผลไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณนนกุลเองไม่แน่ใจว่าชื่อถังอะไรนะ แต่ก็คือแซ่ถังอ่ะ เขาบอกคุณนนกุลเนี่ยเป็นคนเชื้อสายจีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเลือดจีนบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ก็เอเคยบอกแล้วไงว่าคนจีนน่ะเขาชาตินิยมนะ เขาอ่ะจะชอบแล้วก็อวยคนเชื้อสายเดียวกับเขา เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นการที่แบบคุณนนกุลที่เดินทางไปหารายได้จากต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนน่ะเขาเปิดกว้างสำหรับคุณนนกุลนะ เออ เพราะฉะนั้นเอก็เลยมองเห็นโอกาสไงว่าคุณนนกุลน่ะยังคงไปได้อีกไกลในประเทศจีนในตลาดประเทศจีน เพราะฉะนั้นก็นะพยายามผลักดันคุณนนกุลให้ไปเปิดตลาดที่ประเทศจีน ก็คือคุณนนกุลกลับมาเนื่องจากโควิดใช่ไหม ตอนนี้โควิดซาแล้วอะก็พยายามหาทางไปเปิดตลาดที่นั่นต่อนะคะ อย่า อย่าทิ้งนะ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรก็มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ